สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านทุกคนค่ะ เรามาพบกันอีกคลิปนะคะ จะเป็นสูตรปฏิทินนะคะ 2 ตัวมาตัวนะคะ จะเป็นเด่นล่างนะคะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม คำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะท่านผู้ชม กดแชร์ให้เพื่อนๆได้เห็นบ้างนะคะ สูตรนี้ก็ยังเดินดีนะคะ เรามาดูกันเลยนะ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะให้ดูว่าเอามาคำนวณยังไงนะคะ อันนี้ค่ะ 8 บวก 8 นะคะ แล้วก็บวก 8 คงที่อีกทีนะคะ ก็เป็น 16 ค่ะ 61 นะคะ ทีนี้เขาก็เข้าที่ตัวนี้เลยนะ 2 ตัวมา 1 ตัวค่ะ เดี๋ยวก็ 7 7 บวก 8 นะคะ ก็เป็น 0 ค่ะ 0 0 5 นะคะ ถ้าเราเพิ่มแต้มนะคะ ถ้าเราเพิ่มแต้มก็ได้ 2 ตัวแล้วนะ ส่วนตัวนี้ถ้าสมมติเราเพิ่มแต้ม 01 นะคะ 56 นะคะ ก็ได้ 2 ตัวใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้ก็ 7 6 7 1 2 นะ ก็น่าจะได้ 2 ตัวเนาะ เราลองดูก่อนนะคะ 8 บวก 8 บวก 6 นะคะ ก็เป็น 14 ค่ะ บวก 8 คงที่อีกทีนะคะ ก็เป็น 12 นะคะ 27 ค่ะ 27 ก็เข้าที่ตัวนี้เลยนะ งวดที่ 4 กันค่ะ 9 บวก 9 บวก 7 ค่ะ ก็เป็น 16 ค่ะ เอา 6 บวก 8 คงที่อีกทีนะคะ ก็เป็น 4 นะคะ งวดนี้รู้สึกว่าหลุดนะท่านผู้ชม 4 9 นะคะ งวดนี้หลุดไปนะคะ แต่มีวิธีอยู่อย่างหนึ่งนะ ถ้าสมมติว่าเราลดแต้มนะคะ ก็เข้านะคะ ตัวนี้ลดแต้มนะคะ ตัวนี้ลดแต้มนะคะ ก็เข้า แต่เราไม่เอาแล้ว เอาแค่ 2 ตัวก็พอนะคะ ทีนี้มาคำนวณกันอีกงวดนะคะ เป็นงวดที่ 5 กันค่ะ 9 บวก 7 เช่นกันนะคะ ก็เป็น 16 ค่ะ เอา 6 บวก 8 ค่ะ ก็เป็นลงท้ายเลข 4 ค่ะ 4 9 นะคะ งวดนี้กลับมาเข้าค่ะ นี่กลับมาเข้านะคะ ดูกันต่อ3บวก0ค่ะบวก8ค่ะ3บวก0บวก8เป็น1นะคะ16นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เข้าอยู่นะ นี่ เข้าแบบนี้เลยนะคะ มางวดที่7กันค่ะ0บวก3ก็เป็น3นะคะแล้วก็บวก8ของทีอีกทีนะคะก็เป็น1นะคะ16ค่ะเห็นไหมคะ เขาก็หลุดไปแค่งวดเดียวนะแต่ถ้าเราทิ้งไปนะคะก็เสียดายนะ ที่นี่งวดที่เพิ่งออกไปค่ะท่านผู้ชมงวดที่เพิ่งออกไปนะ3บวก1นะคะก็เป็น4ค่ะแล้วบวก8คงที่อีกทีนะคะก็เป็นลงท้ายเลข2นะคะท่านผู้ชมเป็น2ค่ะ2 2 7นะคะ ก็เข้าที่หลัก10นี้นะ สูตรนี้รู้สึกว่าแจ๋วนะ ส่วนงวดนี้ที่เอามาคำนวณนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็คล้ายๆกันค่ะ คล้ายๆกันนะคะ อย่างนี้อย่างเช่นนะ อย่างเช่นพี่ช้างก็จะเอามาคำนวณแบบนี้นะคะ อย่างเช่นจะออกวันที่16นะคะพี่ช้างก็จะเอาตัวที่วันที่15นี้มาคำนวณนะคะคำนวณเสร็จแล้วก็จะได้อยู่2 2 3 0 1ใช่ไหมคะแล้วก็จะออกวันที่1กันยานะคะพี่ช้างก็จะเอาวันที่31นี้มาคำนวณนะคะก็ได้2 3 0 1เช่นกันนะคะก็ อย่างเช่นตัวเนี้ย แรมขึ้นแรมลงแบบเนี้ย เราเอามาบวกกันท่านผู้ชมก็น่าจะมองไม่เห็นตัวเล็กเกินไปนะคะ อยู่ไหนละมองไม่ค่อยเห็นละ อ๋อไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ค่ะ1บวก1นะคะก็เป็น2นะคะแล้วก็เอา1มาบวก9นะคะก็เป็น0ใช่ไหมคะ2 3 0 1นะอย่างเช่นตัวนี้ก็คล้ายๆกันนะคะคล้ายๆกันนะ เห็นไหมคะ1บวก1เป็น2 2 3นะคะแล้วก็เอา1ตัวนี้มาบวก9นะคะก็เป็น0 1ค่ะท่านผู้ชม ก็เอามาคำนวณแบบนี้นะคะท่านผู้ชม อุ้ย ที่นี่เรามาคำนวณกันต่อก็คือคล้ายๆกับของงวดที่แล้วนะคะ27ค่ะ27นี้ถ้าเราไปดูของที่เราคำนวณไป2ตัวล่างนั้นเขาจะมีชนกันที่7นะคะแต่ถ้าเรา เล่นแบบลดแต้มนะคะก็จะมี1กับ7นะคะที่ชนกันถ้าเราเอาไปชนกับในสูตรที่2ตัวล่างของเรานะคะก็7 7กับ1นั้นกับ0นั้นสมควรต้องติดไว้นะคะท่านผู้ชมเอาง่ายๆก็คือ0 1 2 7นี้ยังไงก็ต้องติดไว้นะคะท่านผู้ชมนะ กับ9นะคะ ยังไงก็ต้องติดไว้บ้างนะคะท่านผู้ชม ส่วนตัวนี้ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเรามาพบกันอีกคลิปมันจะเป็นสูตรดับบนและเด่นบนนะคะเรามาพบกันอีกคลิปนะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะอันนี้ก็ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ ส่วนมากจะมาหลักหน่วยใช่ไหมคะ โอเคขอให้โชคดีทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ